อดีตนายกเลบานอนเยือนมอสโกหารือรัสเซียสู้ศึกสหรัฐอิสราเอลวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลกจับตาบทบาทของรัสเซียในตะวันออกกลางนะคะมีความเคลื่อนไหวติดติดกันทีเดียวไม่กี่วันก่อนหน้านี้ประธานสภาความมั่นคงของรัสเซียนายพลสเกซอยกูได้เยือนอิรักนะคะเรื่องการเดินหน้าลงนามความร่วมมือทางทหารวันนี้มีการต้อนรับตัวแทนอดีตนายกรัฐมนตรีเลบานอนค่ะมาเยือนมอสโกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียสเกเวอร์ชินินพบกับตัวแทนของอดีตนายกรัฐมนตรีเลบานอนซาอัดฮาริรี คนนี้เป็นคนสำคัญและมีเสียงสนับสนุนค่อนข้างมากในเลบานอนหารือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียเลบานอนปัญหาความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์และกับเลบานอนตลอดจนเสถียรภาพในภูมิภาคตะวันออกกลางท่ามกลางสถานการณ์ปัจจุบันการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นในกรุงมอสโกนะคะประกอบด้วยวาระการแลกเปลี่ยนมุมมองโดยละเอียดเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันในตะวันออกกลางทั้งในปาเลสไตน์และเลบานอนให้ความสำคัญกับการรับรองการทำงานที่มั่นคงและมีประสิทธิผลระหว่างสองประเทศสถาบันสาธารณะของเลบานอนมีการมีส่วนร่วมกับผู้นำทางสังคมและการเมืองของทั้งสองประเทศนอกจากคุยกันเรื่องภูมิทัศน์ทางการเมืองของเลบานอนแล้วทั้งสองฝ่ายยังได้หารือถึงการพัฒนาที่กำลังดำเนินอยู่ในปาเลสไตน์พูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันนั่นแหละขณะที่อิสราเอลยังคงทำสงครามกับชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาและเวสต์แบงก์ประกาศจะยึดให้หมดไม่สนใจมติประชาชาติประกาศว่าอิสราเอลนั่นแหละชัดเจนว่าก่อสงครามล้างเผ่าพันธุ์กับปาเลสไตน์ฝ่ายรัสเซียแสดงความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันที่รุนแรงมากขึ้นทั้งในปาเลสไตน์และเลบานอนด้วยเขาบอกสื่อนะคะว่าคุยกันถึงความจำเป็นในเรื่องเกี่ยวกับเสริมสร้างเสถียรภาพและผลักดันการเจรจาทั่วทั้งภูมิภาคหมายความว่าผลักดันเรื่องการสงบศึกการเจรจาแก้ปัญหาแต่ในสภาพความจริงเป็นไปได้หรือเปล่าว่าในเมื่อฝ่ายหนึ่งต้องการเจรจาแต่อีกฝ่ายต้องการรบอย่างเดียวเพราะต้องการยึดเอาให้หมดฉะนั้นการผลักดันเจรจามันจะเป็นจริงได้หรือไม่ มันค่อนข้างแสดงให้เห็นชัดมาแล้วตลอดตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมา ว่าการเปิดโต๊ะเจรจาทั้งในเรื่องปาเลสไตน์และเลบานอนเป็นแค่กลเกมยื้อและเปิดโอกาสให้ฝ่ายที่ต้องการความรุนแรงโจมตีได้ตามอำเภอใจนั่นก็คืออิสราเอลโจมตีในปาเลสไตน์โจมตีในเลบานอนตามอำเภอใจไม่ได้ทำตามสัญญาตั้งแต่วันแรกของการลงนามข้อตกลงหยุดยิงและคิดว่าถ้ามีข้อตกลงหยุดยิงในกาซาอิสราเอลจะหยุดหรือคะกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียระบุว่ามอสโกยังคงยืนยันหลักการเดิมในการสนับสนุนเอกภาพอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของเลบานอนกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียเน้นย้ำความมุ่งมั่นของรัสเซียในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและเลบานอนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเขาบอกว่าความสัมพันธ์สองประเทศนี้เป็นมิตรที่ดีกันมาโดยตลอดและไม่อาจทอดทิ้งเพื่อนการประชุมครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความไม่มั่นคงนะคะทั้งในเลบานอนและความตึงเครียดสูงขึ้นรอบๆบ้านประเทศอาหรับรอบอิสราเอลเพราะอิสราเอลกระตุ้นสงครามคือโจมตีเขามากกว่าเดิมรัวๆรอบบ้านเลยจากปาเลสไตน์สู่เยเมนสู่ซีเรียเลบานอนเหล่านี้เป็นต้นสถานการณ์ปัจจุบันของเลบานอนนั้นมีความขัดแย้งภายในของเลบานอนไม่น้อยกรณีที่รัฐบาลของเลบานอนลงมติปลดอาวุธฮิซบุลลอฮ์แม้ว่าจะเลื่อนเอ่อกำหนดการไปจนถึงสิ้นปีก็ตามแต่ทางฮิซบุลลอฮ์ยืนยันว่าจะไม่วางอาวุธเด็ดขาดจนกว่าอิสราเอลจะถอนกำลังทหารออกจากเลบานอนทั้งหมดและเลิกรุกรานเลบานอนซึ่งมันไม่มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คืออิสราเอลชัดเจนว่ายังไงก็ไม่ถอนทหารยังไงก็จะยึดเลบานอนแม้ว่าจะบอกบางส่วนแต่ใครจะเชื่อคำพูดของคนที่ไม่เคยรักษาคำพูดได้รัฐบาลเลบานอนตอนนี้โปรไปทางอเมริกาฝรั่งเศสนะคะจึงยอมทำตามคำเรียกร้องของวอชิงตันนี่ก็คือการสนับสนุนอิสราเอลทางอ้อมชัดเจนแต่กระแสต่อต้านของประชาชนเลบานอนทุกวันนี้หนักขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะตั้งแต่ลงนามตกลงหยุดยิงมาตั้งแต่ปีกลายจนถึงทุกวันนี้อิสราเอลยังไม่หยุดโจมตีเลบานอนเลยและรัฐบาลอิสราเอลก็แบะแบะทำอะไรไม่ได้นอกจากร้องเรียนไปที่ ยู เอ็น และโวยวายประณามแค่นั้นเองคนเลบานอนเสียชีวิตไปตั้งแต่ระเบิดเพจเจอร์จนทุกวันนี้เกินครึ่งหมื่นนะคะแต่รัฐบาลเลบานอนนอกจากจะเฉยก็ไม่เคยคิดเรียกร้องความเสียหายหรือความรับผิดชอบจากอิสราเอลเลยมันน่าสังเกตไหมสถานการณ์ตอนนี้สำหรับอิสราเอลแล้วยังคงโจมตีเลบานอนต่อเนื่องและได้ยึดพื้นที่บางส่วนทางใต้ซึ่งเป็นเนินยุทธศาสตร์ถึงห้าจุดประกาศจะบอกว่าตรงนี้ให้เป็น buffer zone แต่จริงๆแล้วใช้เป็นฐานโจมตีเลบานอนแล้วก็เป้าหมายของเขาคือเป็นฐานใหญ่เพื่อจะโจมตีอิหร่านต่อไปแต่ ฮิซบุลลอฮ์ไม่ยอม ความพยายามปลดอาวุธฮิซบุลลอฮ์ได้เกิดความแตกแยกทางความคิดในเลบานอนอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทั้งในฝ่ายการเมือง ในหมู่ทหาร และภาคประชาชนด้วย สุ่มเสี่ยงที่อาจเกิดสงครามขัดแย้งภายใน เพราะอำนาจรัฐค่อนข้างโน้มเอียงสยบวอชิงตัน แม้แต่การประชุมครั้งล่าสุดที่ริยาดยังสนับสนุนแนวคิดของสหรัฐในการฟื้นฟูแผนสันติภาพอาหรับ แผนสันติภาพอาหรับก็คือยึดกาซาเอามาให้สหรัฐอิสราเอลคุมและบริหารนั่นเอง ตัวแทนรัฐบาลเลบานอนไปที่การประชุมร่วมระหว่างสันนิบาตอาหรับและองค์กรร่วมมืออิสลามก็สนับสนุนจุดยืนนี้ นั่นก็คือรัฐบาลเลบานอนช่วงนี้เอียงไปทางโปรอเมริกาซึ่งก็คือยอมจำนนใช่หรือไม่ การเปิดสายตรงกับรัสเซีย โดยอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ได้รับการยอมรับนับถือ นี่อาจจะเป็นการหวังเพิ่มดุลอำนาจเพื่อถ่วงอิทธิพลของสหรัฐ และเตรียมการหากจะต้องต่อสู้กับอิสราเอลโดยตรง แต่มันจะประสบผลแค่ไหนสำเร็จหรือไม่ คงต้องจับตากันต่อไปค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม